สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอ เชื่อไหมว่าไพ่สำรับนี้แม่หมอเอามาวางรอ เกือบเดือนแล้วแม่หมอไม่เคยได้หยิบใช้เลยทำไมไม่รู้ทั้งๆที่ตัวเองก็ตั้งใจจะหยิบไพ่สำรับนี้ แต่ก็ไม่ไม่หยิบสักทีแบบนี้นะ แต่วันนี้เนี่ยคลิปเนี้ยได้หยิบแล้ว น่าจะเป็นพลังงานของใครสักคนหนึ่งที่รอช่วงจังหวะรอเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆมาดูพลังงานของคุณกันก่อน พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณได้เก้าถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้า พลังงานดีมาก พลังงานของความสุขความมั่นคงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เอาจริงๆพลังงานของเพื่อนๆในช่องของแม่หมอเนี่ยนะ ช่วงนี้นะแม่หมอเห็นถึงพลังงานดีๆของพวกคุณ มันเป็นช่วงช่วงที่ดีของหลายๆคนเลยนะ เป็นช่วงแห่งความสุขอะ่ะ เป็นช่วงของการที่คุณมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว เอาจริงๆไพ่สวยเนาะ ใครว่าไหม แม่หมอว่าไพ่สวย แต่ทำไมแม่หมอถึงไม่ค่อยหยิบมา เพราะมันใหญ่เกินไปเหรอ แต่ว่าไพ่มีเสน่ห์ ไพ่ดูสวยงามมากๆ ขอพลังงานของคุณอีกสามใบหกไม้เท้าความสำเร็จอะราชินีถือเหรียญ แล้วก็สามถ้วย เอาจริงๆพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีและเป็นช่วงจังหวะที่ดี ไพ่ชุดนี้แม่หมอแม่หมอจะหยิบจับมาแล้วประมาณเดือนนึงอะแหละ คุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมามันยังไม่โอเคมันยังไม่เต็มที่ แต่คุณมาดูคลิปนี้ในวันนี้ของแม่หมอ คุณเก็ตแล้วว่าโอเคชีวิตโอเคแล้ว คุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณรู้จุดสำคัญในชีวิต รู้จุดที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต รู้จุดที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ในชีวิต สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนาน หกไม้เท้าบ่งบอกถึงชัยชนะที่เฝ้ารอคอยมาเนิ่นนาน คุณประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น ไม่ว่าคุณอยากที่จะเอาชนะใจตัวเอง คุณอยากที่จะเอาชนะกับอุปสรรคและปัญหา หรือคุณอยากที่จะเอาชนะอะไรสักอย่าง ในตอนนี้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่เหมาะสมที่คุณรู้สึกว่าคุณได้กำชัยชนะนั้นแล้ว แล้วก็มีความสุขมากๆ อยู่ในจุดที่มั่นคง อยู่ในจุดที่ตัวเองมีความสุขอะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินทุกอย่างตัวเองรู้สึกว่าตัวเองคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ มีความสุข มีความสุข อยากที่จะเฉลิมฉลองบางคนอยากที่จะแบบ เออ ถึงเวลาได้ผ่อนคลายบ้าง ถึงเวลาได้ไปเที่ยวได้ไปสังสรรค์บ้าง ถึงเวลาได้แบบให้ให้ความสุขกับตัวเองได้บ้าง ให้เวลากับเพื่อน ให้เวลากับครอบครัวได้ในช่วงนี้นะ คุณมีเวลามากขึ้นทำในสิ่งที่ตัวเองแบบเมื่อก่อนอยากที่จะทำอ่ะที่มันมันทำไม่ได้สักที แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วคุณได้ทำสิ่งนั้น คุณรู้สึกดี แม่หมอก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกดี วันนี้คุณคุณอยากที่จะให้แม่หมอมาประกาศ ชัยชนะของคุณสักหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีกแม่หมอเขาสับอย่างนี้ดูซิสับอย่างนี้จะ work ไหม แต่แค่สับไพ่แม่หมอก็เห็นพลังงาน ความหรูหรา ความ luxury ตอนนี้ชีวิตของคุณดูดีดูดีนะ ดูแบบ ดูมั่งคั่งอ่ะอืม เจ้าของคลิปคุณดูมั่งคั่งมากๆมั่งคั่งในที่นี้แม่หมอบอกแล้วนะความรวยความจนไม่มีในช่องแต่มันคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านในตัวคนคนหนึ่งจะพึงได้รับ แปดเหรียญ ราชินีถือไม้ The Wheel of Fortune Strength พลังงานของคุณเลิศจริงๆนะ แล้วก็สิบถ้วย จะมีใครน่าอิจฉาไปกว่านี้อีกไหม แม่หมอยอมรับเลยว่าคุณตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิตมากๆคุณอยากที่จะมาให้แม่หมอได้ประทับตา ความสุขในชีวิตของคุณในช่วงนี้ ความสุขที่มันเป็นความสบายใจ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณรอคอย แล้ว จากการที่คุณมีความพยายามนะมันไม่ใช่รอคอยโดยที่ว่ารอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอคอยโชคประทานรอคอยอะไรที่มันดูเป็นปาฏิหาริย์ที่มันลอยมากับอากาศอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้รอแบบนั้นคุณได้ action แล้วก็คุณได้ทำได้พากเพียรทำในทุกๆวัน ด้วยความตั้งใจแล้วสิ่งนั้นมันตอบโจทย์สิ่งนั้นมันให้ผล คือคุณราชินีถือไม้เท้าอ่ะ คุณประสบความสำเร็จคุณคุมสถานการณ์ ทุกอย่างได้คุณคุม เอ่อสภาวะอารมณ์ได้ แมวเก้าชีวิต ราชินีถือไม้เท้าคือแมวเก้าชีวิตคือคนที่ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆอ่ะแต่ก็ ไม่เกินความสามารถอ่ะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกันกับคุณแต่พอเขาไม่ได้ปุ๊บเขาทิ้ง เขาทิ้งความพยายามตรงนั้นแต่มันไม่ใช่กับคุณนะ คุณอยากได้อะไรคุณไม่ทิ้งความพยายามคุณจะทำมันให้สำเร็จแล้วคุณก็ไขว่คว้ามันมาได้เสมอ คุณสังเกตตัวเองไหม วันนี้คุณอาจจะมาให้อยากให้แม่หมอมาขยาย ขยายหรือมาขยี้ความ สำเร็จของคุณก็ได้และแม่หมอรู้ได้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆแต่ในทุกๆอย่างที่ไม่ได้มาง่ายๆเนี่ยคุณคุณเหมือนเสพติดเขาเรียกว่าอะไรอะเสพติดความสามารถตัวเองอะ สเตนราชินีถือไม้เนี่ยเสพติดความสามารถตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาเยินยอไม่ต้องมีใครมาอวยไม่ต้องมีใครมาแบบมาพูดมาบอกว่าเฮ้ยเธอเก่งนะเธอขยันนะไม่ต้องมี อาจจะไม่มีใครเคยพูดแบบนี้กับคุณก็ได้แต่คุณรู้ตัวเองและคุณทำมันได้ในตอนนี้คุณมีความสุขในทุกด้านเลยทั้งครอบครัวการงานการเงินทุกอย่างในชีวิตของคุณคุณ อำนาจอยู่ในมือคุณ มันคือ power มันคือจุดที่คุณเฝ้ารอคอยมาตลอดทั้งชีวิต มันคือจุดประสงค์ในชีวิตนี่แหละ และหลังจากนี้ต่อไปอ่ะ คุณน่าจะ ประกาศความยิ่งใหญ่ในตัวเอง ประกาศความยิ่งใหญ่ในตัวเองให้ครอบครัว ได้รู้มากขึ้น ให้ผู้อื่นให้สังคม ของคุณได้รู้มากขึ้นว่า ศักยภาพของคุณมีแค่ไหน มันไม่ใช่ว่าให้คนมาเยินยอนะ คุณไม่ใช่คนแบบนั้น คุณไม่ใช่คนแบบที่แบบ เอ้ยเก่งจังเลย หุ้ย อะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้เขาเห็น แล้วมันมีคุณค่ามากกว่านั้น แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานของการที่บางคนไม่กล้าที่จะบอกมาบอกกับคุณ เพราะคุณเป็นเหมือนนางพญา คุณเป็นเหมือนคนที่แบบเข้าถึงยาก แต่ประสบความสำเร็จเหลือเกิน น่าอิจฉาเหลือเกิน เขาไปทำอะไรนะ เขาถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ คุณจะทำให้ผู้คนต่างๆรอบตัวของคุณได้พูดได้เอาคุณไปนินทาเรื่องแบบนี้เลย ว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จ คนคนนี้เก่งจัง เขาอาจจะไม่ได้พูดต่อหน้า แต่เขาจะต้องเอาความเก่งของคุณเนี่ยไปเม้าท์มอยแน่นอน แล้วก็ แม่หมอก็รู้สึกภูมิใจกับคุณไปด้วยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ The Moon ห้าถ้วย หก ดาบ ว้าว เดี๋ยวแม่หมอจะขอปิดหนึ่งใบ ไพ่ใบนี้ The Star แล้วก็ เก้า The Star กับ เก้าดาบ เออ เก้าดาบ เอาอีกแล้ว ไพ่ใบนี้แม่หมอไม่ได้สกรีนเพราะไม่ได้หยิบมานาน โอเค ใต้สำรับเป็น The Hangman แล้วกัน เป็นรู้กันนะ เป็น The Hangman คุณอยากจะบอกกับแม่หมอเพิ่มเติมอีกว่า โอ้โห เมื่อก่อน จริงๆสู้คนเดียว เหมือน เหมือนสู้คนเดียวอ่ะ เหมือนตัวคนเดียวอ่ะ ที่จะต้องพา พาครอบครัว พา พาองค์กร หรือพาคนในครอบครัวให้เขาไปอยู่ในจุดที่ดีอ่ะ ไม่ คุณเหมือนเป็นผู้นำอ่ะนะ เป็นผู้นำ เป็นคนที่จะทำให้พลังงานในครอบครัว ไปได้สวยกว่านี้ ไม่ต้องมาอึดอัด กับความรู้สึก ไม่ต้องมาอึดอัดกับความรู้สึกของคุณ ไม่ต้องมาอึดอัดกับว่า เออ มันจะเป็นยังไงหรือเปล่า อนาคตมันจะเป็นยังไง เหมือนคุณเป็นผู้นำอ่ะ คุณ คุณเอาเขาอะหลุดจากสถานการณ์นั้น หลุดจากสถานการณ์ความอึดอัด ความไม่แน่ใจ ความรู้สึกว่าจะเป็นไปได้หรอ เฮ้ย เราจะไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะดีหรอ มันจะไปได้ดีหรอ ต้องทำให้ดีกว่านี้ไหม หรือมัน มันมีสภาวะของแรงกดดันน่ะ ที่ผ่านมา มันมีสภาวะของแรงกดดันของคนรอบข้างคุณน่ะ ที่เขาพยายามที่จะ drop ความรู้สึกของคุณ โดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำว่าเขา drop ความรู้สึกของคุณ เขา drop พลังงานของคุณลงไป จากการที่ เขา ฝากความหวัง ฝากความฝันของพวกเขาไว้กับคุณ อะไรแบบนั้นน่ะ คุณแบก แบกความฝันของคนอื่น ไว้ด้วย มันอาจจะเป็นความฝันที่ร่วมกันน่ะ แต่ทุกอย่างมันจุดโฟกัสมันอยู่ที่คุณ คุณเลย รู้สึกว่า อืม เราจะต้องทำมันให้ได้ ก็กังวลบ้าง เครียดบ้าง เครียดบ้างเลยล่ะ เครียดแบบออกแนวแบบบางทีก็ต้องคิด บางทีก็ต้องแบบวางแผนทุกคืนก่อนนอนจะต้อง เฮ้ยมันยังไงชีวิตเราจะไปยังไงต่อนู่นนี่นั่น คุณผ่านกระบวนการนั้นมาแล้ว แล้วด้วยสถานการณ์ความเข้มแข็งของคุณด้วยเหตุปัจจัยที่มันผ่านเข้ามานะ หลายๆอย่างที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ดี ทำให้คุณได้เห็นถึงแสงสว่างในชีวิต ทำให้คุณได้เห็นถึงว่าเออ สิ่งที่ดีมันคือเส้นทางใด คุณพา ตัวเอง ออกไปก่อน คุณพาตัวเองออกไปอยู่ในจุดๆนั้นก่อน พาตัวเองออกไปอยู่ในจุดๆนั้น เออมันสัมผัสถึงพลังงานที่ดี โดยที่คุณไม่ได้หันกลับมาสู่พลังงานเดิมๆเลยนะ ไม่รู้นะ คุณอาจจะไปเจอ keyword อะไรในชีวิตที่ผ่านมา แล้วคุณพาตัวเองไปอยู่ ไปสู่ความสำเร็จนั้น แล้วก็คุณหันกลับมาพาคนในครอบครัวหรือองค์กรของคุณนะไปด้วย ทำให้เขาได้มีความสุขมากขึ้น เพราะคุณไม่ทิ้ง คุณรู้สึกคุณทิ้งพวกเขาไม่ได้ อย่างน้อยอ่ะ โอเค ใน ในตอนแรกอ่ะ ที่คุณไปอ่ะ คุณอาจจะเอาตัวเองไปคนเดียวก่อน หมายถึงว่า เอ่อ อยู่ อยู่ที่บ้านร่วมกัน บางคนก็อยู่ที่บ้านร่วมกันกับเขานี่แหละ แต่คุณเลิกที่จะสนใจ เลิกที่จะโฟกัสที่คนรอบข้าง คุณหันกลับมารักตัวเอง คุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง มันเป็นฐานสำคัญ ทีนี้ว่าคุณ คุณรู้จุดแล้วตรงนั้น มันก็เลยแบบพอทีนี้ power ของคุณมันขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณก็จะมาพาคนที่คุณรักอะไปด้วย ให้ความหวังกับเขา สร้างแสงสว่างให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่เครียดละ ไม่ทุกข์ละ ไม่วิตกกังวลละ ถ้ามันจะกลับมาเครียดกลับมาวิตกกังวลอีก จงจำเอาไว้ว่าคุณจะต้องดื่มด่ำกับความสำเร็จของคุณในตอนนี้ไว้ ในอนาคตข้างหน้ามันก็จะมีอะไรต่างๆนานามาให้เราได้เรียนรู้นั่นแหละ แต่แม่หมอว่าระดับคุณแล้วเนี่ย อะไรต่างๆนานาในอนาคตอะมันไม่สามารถที่จะมา ทำให้คุณได้เจ็บมากแล้ว มัน มันก็แค่แบบผิวๆ มากระทบกระเทือนผิวคุณเท่านั้นเอง เพราะดูจากพลังงานตอนแรกของคุณแล้วนะ ถ้าเกิดมีความวิตกกังวล ถ้าเกิดมีความเครียดให้ออกมาเลย ถ้า ถ้าตัวเองอยู่ในจุดที่แบบทำให้อารมณ์ของตัวเองอยู่ใน ในระดับความถี่ที่ต่ำเนี่ยนะ ดึงตัวเองให้อยู่ในระดับความถี่ที่สูงให้ได้ ความถี่ที่ต่ำๆเลยก็คือความวิตกกังวล ความกลัว ความทุกข์ ความเสียใจ เอ่อ ความเสียดายทุกอย่างในพวกนี้ต่ำหมดเลย ดังนั้นเข้ามาอยู่ในความถี่ที่สูงคือความภาคภูมิใจ ความรักความภาคภูมิใจ กับความสำ กับความสำเร็จที่คุณทำอยู่ ที่คุณได้รับมาเนี่ย ถึงมันจะเล็กน้อยขนาดไหน ถึงมันจะยิ่งใหญ่ขนาด เก็บทุกรายละเอียดในความสำเร็จของคุณ แล้วก็ ความรัก ที่มีให้กับครอบครัว ความรักที่มีให้กับตัวเอง ความรักที่มีให้กับสังคมรอบข้าง อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกดี สิ่งต่างๆ มันคือความรู้สึกดี ก็เก็บเกี่ยวไว้หมด นั่นคือความถี่ที่มันสูงๆ จง จง จงเก็บเกี่ยวความถี่สูงๆ ความสุขก็ได้ ความสุขก็คือความถี่ที่สูง ถ้าเกิดมัน drop พลังงานของคุณตรงนี้ลงไปนะ มีบางช่วงบางตอนที่แบบมันก็ต้องมีเผลอไผลบ้างนะ ไพ่อยากจะให้คุณ ฮึดขึ้นมาเลย ดึงตัวเองขึ้นมา ดึงตัวเองขึ้นมาออกจากจุดจุดนั้นนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Hangman เนี่ย ก็บ่งบอกว่า คุณยังต้องเจอสิ่งต่างๆนะ คุณยังต้องเจอสิ่งต่างๆที่มันมีความท้าทาย คุณอาจจะยังไม่เคยเจอสถานการณ์นี้มาก่อน มันอาจจะใหม่สำหรับคุณ แต่อาการที่ใหม่ๆทำให้คุณได้เห็นถึงมุมมองใหม่ คนอื่นไม่ได้เห็นแบบคุณ แต่ตอนนี้คุณได้เห็นคุณจงจงมองถึงโอกาสและความโชคดี ของการที่คุณได้มาเจอความแปลกใหม่ ได้มาเจออะไรที่แบบ เฮ้ย ทำไมเมื่อก่อนไม่เคยเจอสถานการณ์นี้เลย จงภูมิใจนะ คุณได้เห็นใน ใน ในแบบที่คนอื่นเขาไม่เห็น แล้วก็การเห็นในครั้งนี้ The Hangman ก็บ่งบอกว่าการเห็นน่ะ การได้เอาตัวเองห้อยหัวลงมาเนี่ย เท่ากับว่ายอมรับ ยอมรับที่จะมีบ้างที่มันไม่สะดวกสบายใจสบายกาย มันมีบ้างที่ความคิดมันอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าย้อนแย้งกันในบางช่วงบางตอน แต่คุณก็จะต้องเฝ้ามองและวิเคราะห์ไตร่ตรองทบทวนความคิด ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆเนี่ย ทบทวนมันให้ดี ทบทวนแล้วเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันไม่มีความบังเอิญ ที่คุณจะได้มาเจอสถานการณ์ต่างๆ ไม่มีความบังเอิญแน่นอน จงเก็บทุกสถานการณ์ต่างๆ เป็นบทเรียนให้กับคุณเสมอ เพราะแฮงแมนเนี่ย คุณจะเก็บทุกสถานการณ์เลย แล้ววันหนึ่งคุณจะได้เก็ต คุณไม่ห้อยหัวตลอดเวลาหรอก คุณไม่ ไม่ เอ่อ ไม่เอาตัวเองมาทดสอบอะไรได้ตลอดเวลาหรอก วันหนึ่งคุณจะจบ การศึกษา จบการเรียนรู้กระบวนการที่คุณเจอแน่นอน แล้วคุณจะเป็น professional แน่นอน ขออีกสักสามใบนะคะ เด็กถือไม้เท้า ว้าว หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบนี้ Temperance สองไม้เท้า แล้วก็ อัศวินถือดาบ โอเค ดูใต้สำรับ ใต้สำรับเป็น The Magician สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกกับ กับคุณนะ ก็คือว่าตอนนี้เป็น เป็น เป็นสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณนะ เหมือน เหมือนหนังเรื่องใหม่ เอาจริงๆ คุณประสบความสำเร็จ คุณรู้สึกภูมิใจ คุณรู้สึกดีแล้วเนี่ย แล้วพอคุณรู้สึกดีจุดๆนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนว่าเราได้มารับตำแหน่งใหม่ เราได้มารับหน้าที่ใหม่ๆ แม่หมอจะเปรียบเปยนะ เราได้มารับตำแหน่งรับหน้าที่ใหม่ๆ อยู่ใน เอ่อ ระบบการใช้ชีวิตใหม่ๆ ตรงนี้มันก็เป็นความท้าทาย มันก็อีกเป็นบทเรียนหนึ่ง อีกตัวละครหนึ่งที่อัปเกรดเรา ให้เรามาเรียนรู้ในบทบาทนี้ เราจะต้องทำมันให้ดีที่สุด เพราะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของคุณอีกมีอีก เพราะว่าสองไม้เท้า สองไม้เท้าบ่งบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จความสำเร็จได้อีกอะจากการที่คุณประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จได้อีกต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย คุณอาจจะได้จับงานที่สอง คุณอาจจะได้ทำงานอดิเรก คุณอาจจะได้ทำต่างสิ่งต่างๆที่คุณอยากทำ แล้วก็เรียนรู้ คุณเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์แหละ พลังงานเนี้ย เหมือนนักวิทยาศาสตร์ เหมือนเหมือนคนที่ ชอบเล่นแร่แปรธาตุอ่ะเขาเรียกอะไร เล่นแร่แปรธาตุในที่นี้ก็อาจจะหมายหมายรวมถึงการที่ว่า จะต้องเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอ่ะ ว่าเออตรงนี้เขาบอกประสบความสำเร็จนะ จะต้องทำแบบไหน เขาบอกว่าเออให้คิดแบบนี้นะ ให้เปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะ คุณลองเลย เขาเอาเอาตัวเองไปไปเล่นเลย เอาตัวเองไปแบบลงจริงเลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าอีกมุมมองของนักเล่นแร่แปรธาตุของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ทดลอง คุณชอบทดลอง แล้วการทดลองของคุณไม่ว่าจะถูกจะผิดจะจะประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลวว่าคุณเก็บทุกประสบการณ์ คุณเก็บทุกประสบการณ์เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตของคุณในอนาคตทุกอย่างเลย คุณไม่ปล่อยให้เสียเปล่า คุณไม่ปล่อยให้ทุกเวลามันเสียไป นั่นแหละคือตัวคุณ แล้วมันคือความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ แล้วตอนนี้แม่หมอก็เห็นถึงพลังของ ของการมุ่งมั่น ที่จะไปทำในสิ่งต่างๆ เหมือนสบายใจมากขึ้น สบายใจมากขึ้น แล้วก็มีมีพลังมากขึ้น มีกำลังมากขึ้นที่จะเดินเดินทาง เอ่อไขว่คว้าความสำเร็จให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ ไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะ เพิ่มเติมให้กับคุณ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะ เส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นใหม่ๆเลย อาจจะใหม่สำหรับคุณใหม่มากๆเลย หรืออาจจะใหม่สำหรับคนอื่นด้วย ในตอนนี้คุณอาจจะทำเรื่องนี้โดยที่ คนอื่นยังไม่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันอะ ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง จะต้องถากถางเส้นทางแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่แล้ว เส้นทางนี้ถูกต้องแล้ว แต่คุณจะต้องมีความพยายามที่จะถากถางมันให้ ให้คุณได้เดินสะดวกอะไม่ต้องได้เหมือนเหมือนคุณไปเดินในป่าพงหญ้ารกๆอ่ะ แต่คุณเอาจอบไปด้วยเนี่ย คุณได้ดายไปดายไปเนี่ย วันหนึ่งคุณได้เดิน หรือลูกหลานหรือบริวารหรือคนอื่นที่เขาเดินในเส้นทางของคุณเนี่ย เขาจะเดินได้ง่ายขึ้น เขาจะเดินได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือบุญ นั่นก็คือสิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณสร้างไว้กับให้ให้กับคนรุ่นหลังด้วย แล้วให้กับตัวเองด้วย เหมือนเราจะทำทางสักอย่างเข้าบ้านเราอะ เราก็ทำมันให้เอี่ยมสะอาดเนี่ยเพราะเราจะเดินเข้าบ้านเราทุกวันทุกวัน เราจะบุก ป่าพงอยู่ทำไมใช่ไหม พอคุณทำมันให้สะอาดปุ๊บเนี่ย คุณรู้แล้วเออบ้านรอเราอยู่ เส้นทางที่ดีรอเราอยู่ พอเราเดินเข้าไปมันก็ด้วยความสบายใจ จะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ คุณกำลังก้าวเดินจริงๆนะ เอาจริงๆคุณกำลังมูฟไปข้างหน้า คุณกำลังมูฟไปข้างหน้า แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังก้าวเดินเนี่ย คุณไม่ได้เดินคนเดียวนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Protect ของ Angel เป็นเป็นไพ่ของผู้พิทักษ์เข้ามาในคลิปนี้ด้วยท่านก็บอกว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณไม่ได้เดินลำพังคนเดียว ถ้าไพ่นางฟ้าเทวดาขึ้นเมื่อไหร่แสดงว่าเออคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทูตสวรรค์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจักรวาล มีพลังงานที่คอย support มีทีมที่คอย support คุณอยู่เสมอๆ คอยปกป้องดูแล คอยปกป้องดูแลในเส้นทางของคุณอยู่นะคะ และในเส้นทางนี้มันมีความท้าทายคุณ แน่นอนที่สุดในทุกเส้นทางของพวกเราทุกๆคนก็มีความท้าทายในทุกเรื่องแหละ ในทุกเรื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัว มันมีความท้าทายเรารอเราอยู่ในอนาคตอยู่แล้ว ไม่มีไม่มีเรื่องใดสิ่งใดที่มันหยุดนิ่งจบบริบูรณ์แค่นั้น มันไม่ใช่จนกว่า มันจะใช่ก็ต่อเมื่อจนกว่า เราจะเอ่อหมดวาระของโลกใบนี้ของบนโลกใบนี้ไปแล้วเท่านั้นเอง แต่ตราบใดที่เรายังยืนหยัดอยู่เนี่ย มันมีความท้าทายเกิดขึ้นกับพวกคุณอยู่เสมอ ดังนั้นจงมั่นใจ มั่นใจว่าสิ่งที่คุณเดินไปเนี่ย คุณเดินไปไปด้วยเอ่อสติ ด้วยความรู้ ด้วยสติปัญญาของคุณ เพื่อที่จะนำทาง เพื่อที่จะให้คุณน่ะได้ผ่านสถานการณ์ต่างๆไป วันหนึ่งคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจ แล้ววันหนึ่งคุณจะเอาประสบการณ์ของคุณน่ะ มาส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ ให้คนในครอบครัวได้ อาจจะเป็นวงกว้างมากกว่าคนในครอบครัว หรือสังคมรอบตัวคุณก็ได้ ในตรงนี้ให้หมายถึงการที่เอาตัวเองเข้าไปทดลองทดสอบ ผ่านประสบการณ์ทุกอย่าง เก็บประสบการณ์ทุกอย่างไม่ให้มันสูญเปล่าเสียเปล่า เก็บทุกอารมณ์ เก็บทุกความรู้สึกนึกคิด มาเพื่อเป็นเอ่อไกด์นำทางตัวเอง ว่าตัวเองเคยอยู่จุดๆนั้นแล้วรู้สึกแบบไหนแล้วมันไม่โอเค คุณก็เก็บเอาตรงนั้นไว้ แล้วพอมาถึงช่วงช่วงนึง คุณจะต้องรู้สึกแบบไหนมันโอเค คุณก็เก็บไว้ คุณเก็บทั้งดีทั้งไม่ดี เก็บในที่นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เก็บที่ไม่ดีมาทำให้ตัวเองเศร้าเสียใจนะ ไม่ใช่ เก็บเอาประสบการณ์ นั่นแหละคือตัวคุณและแม่หมอเห็นถึงความยิ่งใหญ่ ในอนาคตข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้จริงๆ ในอนาคตข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะพลังความคิดพลัง เอ่อ การ action ของคุณมันมาพร้อมๆกัน คุณไม่ได้เดินไปแบบโหทำงานวันหนึ่งสิบกว่าชั่วโมงอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยทำไปอย่างเดียวมันไม่ใช่ คุณเอาแรงกายแรงใจของคุณแล้วบวกกับสมองบวกกับความคิดบวกกับเอ่อภูมิปัญญาของคุณด้วยว่าใช้สมองทำงานด้วย ใช้สมองทำงานด้วย ใช้กายทำงานด้วย ใช้สมองทำงานเนี่ยไม่ใช่ใช้ความคิดนะ เขาเรียกใช้จิตวิญญาณนำทางดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าจะได้ฟังรู้เรื่อง จะได้ฟังเข้าใจ คุณใช้จิตวิญญาณนำทางด้วย มันก็เป็นอะไรที่ ที่เหมือนเบาช่วยแบ่งเบาภาระทางกาย นี่แหละคือส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จต่อยอดไปจนถึงจุดที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวคุณมากที่สุดนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ ดีใจนะที่พวกคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ แล้วก็พลังงานอย่างที่บอกไปหลายๆวันเป็นพลังงานที่ดีมากๆในช่วงนี้ก็ขอให้เป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวของพวกคุณ ให้ประสบความสำเร็จต่อยอดความสำเร็จของคุณไปตลอดเลย ตลอดกาลเลยแล้วกันนะคะ ให้คุณสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เติบโตไปเรื่อยๆ มีความเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ